ครับนะ นิชา apostrophe s birthday ก็แปลมาจากหลังนะครับ วันเกิดของนิชา คือเมื่อไหร่นะครับนะถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่าอย่างนั้น แต่ว่าแปลเป็นไทยก็แปลว่าเมื่อไหร่เป็นวันเกิดของนิชา เนื้อเรื่องกันเลยนะครับ เสียงดังฟังชัดเจนดีแล้วครับ หน้าไปสิบสามในส่วนที่เป็น workbook นะครับ เข้าในเนื้อเรื่องนั้นก็เลยนะครับ นั่นก็คือนะครับ unit ที่ เก้า หน่วยที่ เก้า แล้วนะครับ วันนี้บทที่ เก้า ใกล้จะจบแล้วนะครับ กับหนังสือเล่มนี้ นี่ปาร์ตี้นะครับมามาทับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตัวเล็กไปนิดหนึ่ง a party นะครับ party ก็แปลว่างานปาร์ตี้นะครับ คนไทยก็นำมาใช้ทับศัพท์กันอยู่นะครับ ว่างานปาร์ตี้ก็คืองานเลี้ยงนั่นเองนะครับคำสั่งที่หนึ่งบอกว่า read this invitation card and answer the questions. Read แปลว่าอ่านนะครับ this แปลว่านี้ invitation card แปลว่าบัตรเชิญนะครับนะ บัตรเชิญหรือการ์ดเชิญ บัตรเชิญที่เธอให้มานะครับนะ เป็นบัตรเชิญนะครับ หรือเป็นได้แค่แขกแค่แขกรับเชิญนะครับ เป็นได้แค่แขกรับเชิญ อะไรก็ว่าไปนะครับนะ answer the question แล้วก็ให้ส่งคำตอบ ในบัตรเชิญนั้นนะครับ เขียนว่าอะไรบ้างนี่คือตัวอย่างของบัตรเชิญของในเนื้อเรื่องนะครับ Come join the fun at a sweetie ice shop to celebrate Nisha Wang's birthday, Sunday, November fifteenth, four to six p m นะครับ four five six ดินสอ Road เสาชิงช้า พระนคร แบงคอก เดี๋ยวต้องให้เล็กนิดหนึ่งนะครับ เพราะข้อความยังมีอีก Are you coming? นะครับ Call O นะครับ O two two one one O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  นะครับ เวลาอ่านเขาให้อ่าน O O นะครับ ทีนี้มาดูนะครับที่อ่านไปเมื่อกี้เนี่ยแปลว่าอะไรบ้างนะครับ นั่นก็คือ come join join J O I N แปลว่าร่วมนะครับ เชิญมาร่วมร่วมอะไรครับ the fun ร่วมความสนุกสนาน ร่วมที่ไหนครับ at a sweetie ice shop มาร่วมกันที่ร้าน Sweetie Ice Shop นะครับ ไม่รู้เป็นร้านจำหน่ายอะไรนะครับ แต่ชื่อร้านนี้นะครับ Sweetie Ice Shop มาร่วมทำไมครับ เนื่องในโอกาส to celebrate ในโอกาสเฉลิมฉลองนี่นะครับนะ คุณครูแปลให้อยู่ด้านซ้ายมือนะลูกนะ เพราะพื้นที่มีน้อยพยายามเขียนให้เห็น จัดขึ้นวันไหนครับ จัดขึ้นวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่ครับ ที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ครับ สี่ถึงหก พี เอ็ม นะครับ พี เอ็ม อย่าลืมนะลุงนะ ถ้า พี เอ็ม นี้ก็คือ สี่โมงเย็นถึง หกโมงเย็น จัดที่ไหนครับ จัดที่บ้านเลขที่ สี่ห้าหก ถนนดินสอนะครับ เสาชิงช้า เขตเสาชิงอ่าเสาชิงช้านะครับ เขตพระนครนะครับ กรุงเทพ Are you coming นะครับ ไม่ได้แปลว่าคุณกำลังมาใช่หรือไม่ แต่แปลว่าคุณจะมาใช่ไหมนะ หรือถ้าคุณจะมานะครับ ถ้าคุณจะมานะครับ มาไม่ถูกหรืออย่างไร หรือจะ confirm มาก่อนนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์นี้ นี่คือคำแปล ดังนั้นเขาจึงมีคำถามว่าข้อที่หนึ่ง when is Nisha birthday นะครับ when is นะครับ question word นะครับ ดับเบิลยู เอช question มี verb to be อยู่แล้ว เอา verb to be มาเลยนะครับ verb to be ก็เป็นแปลว่าเป็นอยู่คือนะครับนะ นิชา apostrophe s birthday ก็แปลมาจากหลังนะครับ วันเกิดของนิชา คือเมื่อไหร่นะครับนะถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่าอย่างนั้น แต่ว่าแปลเป็นไทยก็แปลว่าเมื่อไหร่เป็นวันเกิดของนิชา คุณครูพี่นันก็เลยตอบให้ว่า it is on Sunday November นะครับ fifteen มันคือวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ใส่วันอาทิตย์เข้าไปด้วย โอเคนะ ข้อที่หนึ่งตอบเสร็จไปแล้ว มาข้อที่สอง Where นะครับ do you go for the party นะครับ พอมาข้อสองนี้นะครับ ดับเบิลยู เอช question นะครับ ไม่มี verb to be ไม่มี verb to have ที่เป็นโครงสร้างของ tense ไม่มี modal verb นะครับ เอา verb to do มาช่วย หรือจำสั้นๆว่ามีคำกริยาอยู่ให้เอา verb to do มาช่วยนะครับ go เป็นคำกริยา v จุดคือคำกริยา ก็เป็น where do you go for the party คุณไปงานปาร์ตี้ที่ไหนนะครับ แปลว่าอย่างนั้น ตอบว่า I go for the party at นะครับ four five six ดินสอ road เอ่อดินสอ road เอาไม่เลขสี่มาจากไหนครับเนี่ยตัดเลขสี่ออกนะครับ มีเลขสี่มาด้วยคุณครูเลยงงเลยนะครับ ถนนดินสอนะครับ เสาชิงช้า พระนคร บี เค เค ก็คือบางกอกแบงคอก <laughs> จะออกเป็นไทยบ้างอังกฤษบ้างนะครับถ้าภาษาไทยก็แบงคอก ภาษาอังกฤษก็บางกอกนะครับ โทษทีครับภาษาอังกฤษนี่ Bangkok ภาษาไทยนี่บางกอกแหมพูดผิดพูดถูก หรือกรุงเทพนะครับ จบนะครับข้อที่สอง เอาข้อที่สาม Is the party at the food shop? ข้อนี้ก็คุณครูตอนแรกก็ไม่มั่นใจเลยนะครับนะว่าจะตอบ yes หรือ no แต่ก็โดยอาศัยอะไรดีนะครับ อาศัย การอนุมานเอานะครับว่า sweetie เนี่ยมันแปลว่าของหวาน Sweetie Ice Shop นะครับของหวานเย็นๆ ก็น่าจะเป็นร้านอาหารก็เลยตอบว่า yes it is จบเลยนะครับ ใช่จัดที่ร้านอาหาร ถ้าคุณครูที่เคยสอนอยู่เล่มนี้อยู่หลายๆ ปีแล้วนะครับ ถ้าไม่ใช่ร้านอาหารก็ ขอความกรุณาเขียนใต้คอมเมนต์บอกให้ด้วยนะครับ ก็จะขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ เพราะคุณครูอภินันท์ไม่ได้ไม่ได้สอนนะครับในห้องเรียนเลยไม่ทราบว่าเป็นร้านอาหารหรือเปล่านะครับ ข้อที่สาม is the เอาไม่ใช่ตอบไปแล้ว ข้อที่สี่ครับ How long will you be in the party นะครับ How long ก็เป็นส่วนหนึ่งของ question word หรือว่า ดับเบิลยู เอช question นะครับ ก็มี modal verb มี will ก็เอา will มาได้เลยนะครับ How long will you be? Be แปลว่าเป็นอยู่คือ ในที่นี้ก็ต้องแปลว่าอยู่นะครับ คุณอยู่ใน คุณจะอยู่ในงานปาร์ตี้งานเลี้ยงนี่นานเท่าไหร่ คำตอบข้อนี้นะครับนะตอบยากนะครับนะ ตอบยากนั่นก็หมายความว่า ถ้านักเรียนตอบตามความรู้สึกของตัวเองเนี่ยมันตอบได้ร้อยแปดพันเก้านะครับ เช่นถ้าเราสนิทกับนิชาเนี่ยอาจจะไปอยู่ในงานนี้สักสามวันก็ได้นะครับ ก็ไม่มีใครว่า เพราะเป็นเพื่อนสนิทกัน จะไปงานวันเกิดไปก่อนล่วงหน้าสักวันอยู่งานวันเกิดอีกวันหนึ่งหลังจากเสร็จงานวันเกิดอยู่อีกวันหนึ่งสามวันก็ตอบได้นะครับ ถูกทั้งหมดแหละ แต่นะครับนะ <laughs> เอ้คุณครูพี่นันพูดเป็นมุกไปนะ นักเรียนอย่าเอาจริงนะครับนะ ก็ต้องตอบตามตามการ์ดนะครับ การ์ดบอกว่านะครับเขาจัดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นเพราะฉะนั้นนะครับ เราจะไปอยู่ในงานปาร์ตี้กี่ชั่วโมง เราก็ต้องตอบตามการ์ดนะครับ นั่นก็คือ ไม่ได้ตอบตรงทีเดียวนะครับ ตอบว่า the party will start at นะครับ four to six p m ปาร์ตี้จะเริ่มตั้งแต่ สี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นนะครับ หรือว่า สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา เพราะฉะนั้นเราจะอยู่ในงานปาร์ตี้ก็ต้องอยู่ในช่วงที่เขาจัดนะครับ ที่เขายังไม่จัดดิไปทำไมนะครับ จะกินอะไร เขาจัดแล้วก็อยู่เฝ้าทำไมล่ะครับ กลับบ้านเลย นะครับ หรือจะพูดยาวกว่านี้ก็คือ the party start at นะครับ four to six p m and I will stay there for two hours และฉันก็จะอยู่ที่นั่นประมาณสองชั่วโมง หรือใส่เพิ่มเข้าไปนะเรียนลองดูนะ นะ I ไม่ได้เปลี่ยนภาษานี่คุณครูตกใจซะแล้วนะครับ เมื่อวานเนี่ยไลฟ์สดอยู่นะครับนะ คนที่พิมพ์ดีดสัมผัสนะครับ คุณครูอภินันท์นี่พิมพ์ดีดกับคีย์บอร์ดนี่สัมผัสนะลูกนะ หรือท่านผู้ชมนะครับท่าน ก็เลยบางทีไม่รู้หน้าจอว่ากำลังอยู่ในโหมดภาษาอะไร พิมพ์เข้าไปนี่นี่ท่านผู้ชมที่เก่งในการพิมพ์ดีดสัมผัสจะเข้าใจนะครับ จะพิมพ์คำว่าสุนี่ S U นี่ ถ้าไม่เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยนี่โอ้รับรองเลยนะครับ นะน่าเกลียดเลยนะครับนะ เมื่อวานนี่คุณครูโดนเข้าไปแล้วไหนต้องกราบขออภัย อุตส่าห์ไปตัดต่อแล้วนะครับ คลิปยังไม่เห็นตัดให้เลยนะครับ เมื่อกี้จะพิมพ์ว่ายังไงแล้วนะครับ The party will start at four to six p m I will นะครับ stay there นะครับ for two hour นะครับ เอาไหนเลขสองหายไปไหนเมื่อกี้ ไม่ได้ใส่ Caps Lock อ้าวไหนมาอยู่นี่ two hour นี่นะครับ แปลก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ ปาร์ตี้จะเริ่มตั้งแต่นะครับ สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาฉัน นะครับ จะอยู่ที่นั่น เป็นเวลา สองชั่วโมง ทีนี้แหละก็เลย บังคำถามข้อที่ห้าทีนี้ ทำให้ตัวเล็กหน่อยถ้าอย่างนั้น นะครับ ตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับนะไม่เป็นไร อ่ะขยับมาอีกนิดหนึ่ง สีเดี๋ยวศีรษะคุณครูจะบัง โอเคพาโอเคครับ How long will you be in the party นะครับ ก็ตอบว่า I uh, the party will start at four to six p m I will stay there for two hours นะครับ พอมาข้อที่ห้าครับ Will you call นะครับ zero หรือว่า two o นะครับ o o ที่ที่ครับ o two two one one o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  นะครับ คุณ จะโทรไปที่หมายเลขนี้หรือไม่ทำไม นะครับเขาถามว่าอย่างนั้น คุณจะโทรไปที่หมายเลขนี้หรือไม่ทำไมนะครับ คุณครูก็เลยตอบนะครับ ในความรู้สึกของความเป็นจริงนะครับ ในเมื่อเขาเชื้อเชิญมาแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ถึงขั้นว่า นอนเปลอยู่ที่บ้านนะครับนะ ถ้าสามารถยังเดินได้เนี่ยก็ ก็สมควรที่จะไปนะครับนะไปร่วมงานเขา ก็เลยตอบว่านะครับ Yes, I will, because I hope to join this party. Nisha is my best friend best friend. I have to go. แปลเป็นไทยนั่นก็คือว่านะครับ ใช่นะครับ ฉันจะโทรไปนะครับ Yes, I will นะครับ Because เพราะว่านะครับ I hope to join this party ฉันอยากที่จะไปร่วมงานปาร์ตี้นี้ นิชานะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของวันเกิด is my best friend นิชา เป็นเพื่อนที่สนิทหรือว่าเป็นเพื่อนที่ดีของฉัน เพราะฉะนั้น I have to go have to นะครับ แปลว่าต้องนะครับทำไมสัญญาณเปลี่ยนเครื่องหมายไม่ขึ้นนะครับนะ ถ้ากดอย่างนี้คือ เดี๋ยวขอไปด้วยนะครับ จะใช้ปากกาหน่อยกดไม่ขึ้นใช่แล้ว have to นะครับ แปลว่าต้องนะครับ ฉันต้องไปนะครับ ฉันต้องไปร่วมงานอย่างแน่นอน เป็นนั้นว่านะครับ จบคลิปที่ แปดสิบสาม นะครับ เจอกันใหม่คลิปที่ แปดสิบสี่ ต่อครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.